มาค่ะ จะมารีวิวต่อผมครั้งแรกกันว่าแพงไหมต่อแบบไหนแล้วก็เจ็บไหมบอกเลยว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยต่อผมเลยโอเคค่ะ ก่อนไปต่อผมนะคะ เนื่องด้วยร้านเนยเนี่ยเป็นร้านทำผมอยู่แล้วนะคะ เราก็จะสระผมไปก่อนค่ะจากร้านเราเองพอสระเสร็จเนี่ยเราก็จะมาไดร์ให้แห้งเรียบร้อยเลยค่ะจากนั้นเนยก็ให้น้องแง้นไปส่งที่ร้านต่อผมนะคะร้านต่อผมเนี่ยอยู่ในซอยเดียวกันกับร้านเนยเลยค่ะ
ซึ่ง
นี่ค่ะเนยมาต่อที่ร้านทาราแฮร์สไตลิสต์นะคะร้านนี้มีผมให้เลือกเยอะมากแล้วที่สำคัญนะ ผมของเขาเนี่ยเป็นผมแท้ด้วยนะทุกคนพอมาถึงเนี่ยเราก็จะทำการเลือกสีผมก่อนนะคะ ตอนแรกก็คิดในใจว่าจะเอาส้มชมพูหรือว่าจะเอาส้มส้มดี คิดไปคิดมานะคะ ส้มส้มเนี่ยน่าจะเหมาะกว่าค่ะ ซึ่งในการต่อวันนี้นะคะเนยก็จะต่อทั้งหมด 2 มัดเนาะ2มัดที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะมีความสั้นยาวไม่เท่ากันจะเป็น 25 กับ 30 นิ้วนะ โดยขั้นตอนการต่อเนี่ยพี่เขาก็จะผสมกันนะคะ ให้ได้ความยาวเนี่ยไล่เลี่ยกัน ผมที่เนยต่อเป็นผมแท้ 100%นะคะ ราคาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงที่เนยเลือกต่อเป็นผมแท้เนี่ยเพราะว่ามันจะได้หวีง่ายแล้วก็มันจะได้ดูแลง่ายค่ะ ราคา 2 มัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาทค่ะ ซึ่งราคาผมเนี่ยจะขึ้นอยู่กับแต่ละแบบที่เราเลือกด้วยนะคะ ราคามันจะไม่เท่ากันนะทุกคนหลังจากที่เลือกผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเลือกค่ะว่าเราจะต่อแบบไหน ส่วนตัวเนยเลือกต่อแบบเคราตินนะคะ ตัวเคราตินของที่ร้านเนี่ยก็เป็นเคราตินที่นำเข้าเขาจะมีความพิเศษก็คือมันทนแล้วก็มันน้ำหนักเบาค่ะ ไม่หนักหัวนี่นะคะ พี่เขาก็จะจับช่อเล็กๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาเคราตินเนี่ยมาปั่นปั่นปั่นปมแบบนี้ปิดหัวท้ายให้สนิทเลยค่ะบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยงานละเอียดมากเลยนะทุกคนหลายคนคงสงสัยอดีว่าทำไมเนยมีร้านทำผมแล้วทำไมเนยถึงต้องมาต่อผมที่ร้านทาราด้วยที่เนยเลือกมาต่อผมเพราะว่าที่ร้านเนยไม่มีการรับบริการต่อผมนะคะและที่เนยมาต่อเนี่ยก็เพื่อที่จะได้รู้ว่าเวลาลูกค้าที่ต่อผมไปเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงคือเรามาทดลองเป็นลูกค้าค่ะทุกคนเพราะว่าปีนี้เนี่ยเนยมีแผนนะคะ ว่าจะเอาผมต่อเข้ามาที่ร้านเพิ่มเติมค่ะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่มายืดผมกับทางร้านเราและอยากต่อผมเพิ่มเติมเนี่ยสามารถทำได้เลย ซึ่งในการต่อผมครั้งนี้นะคะ แม่เนยเนี่ยก็มาทำการช่วยต่อด้วยค่ะแม่เนยเนี่ยได้ทำการเรียนกับที่ร้านทาราแฮร์สไตลิสต์มาแล้วนะคะ ก็คือเป็นเรียนคลาสสอนนะทุกคนเป็นคลาสสอนต่อผมนะคะ โดยวันนี้หัวเนยก็เทียบเท่ากับการเป็นหัวหุ่นนั่นแหละค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายวันนี้นะคะเนยไม่ได้จ่ายนะคะ แม่จ่ายมีลูกค้าถามเราเยอะมากนะคะ ว่ายืดผมแล้วเนี่ยสามารถต่อผมในวันเดียวกันได้ไหมสามารถต่อผมภายในวันเดียวกันได้ค่ะนี่นะคะ นอกจากแม่มาก็มีพี่ดาวมาด้วยค่ะพี่ทีมช่างก็คือแบบสอนดีมากทุกคนแล้วคือปั้นปมสวยมากมาค่ะ มาดู finish look กันนี่ก็จะเป็น finish look หลังจากที่เราต่อผมเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ถ้าถามว่าเจ็บไหมก็อาจจะมีตึงๆบ้างนะคะ เพราะว่าเนยใส่ผมไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็แบบมันหนักอะความรู้สึกหลังต่อผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมมันยาวได้ด้วยอะทุกคนมันแบบมันเลิศอะมัน Amazing มากๆ แล้วผมก็คือสวยมากรู้รายละเอียดอันไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวไว้มาตอบ